ไอ้เหี้ยไม่ทัน ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ทันไม่ทันไอ้เหี้ย
ไอโอเวอร์เลยไอไอโปเวอร์เลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ทันไอ้เหี้ยกูกด spacebar ค้างเลยเนี่ยไอ้สัตว์
เลยเลยตีมปาดพลาดไอ้เหี้ยปาดไอ้ก้าว
ไอ้เหี้ย
เหี้ยกูกดค้างเลย
แรก
ไอโปได้เห็นภาพ
น็อตจะดีใช่ไหม
กูกูแคปกูแคปไปอยู่ ได้เห็นภาพ
ไอ้ไอ้ตรงโต้เหมือนจะพูดอะไรวะไอ้เหี้ยกูฟังไม่ทันกูเงียบก่อนนะ
ไอ้ ไอ้มันถามว่าใครไปไหนวะไอ้ติมไปไหนโอ๊
ไอ้ติมไปไหนเฮีย ไอ้ไอ้ก้าวอยู่ข้างบนพอดีไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตายกันหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกู
เดี๋ยวกูแชร์จอใน Discord เพื่อนมาดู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 
กูจะลากศพหนีแม่งเอ้ย ลากโคตรช้าเลย
ไอโอกำลังลากเลยคือคือ
ไอโปไอโปไอโปมาดูมาดูใน Discord กูแชร์
มีอะไรจะสารภาพ
ไม่ทันเหรอวะระยะนั้นอ่ะ
กูโคตรหาย
มึงต้อง spam spacebar รอ
ไม่กูสแปมไงตอนนั้นน่ะ ทำไมมันไวกว่ากูวะอ๋อระยะมันไกลกว่าเหรอ วะ
ไอ้ควายกูไม่ได้
เอ้ยมึงดูมึงดูฉากนี้ใหม่ครับ
ฆ่าน้องกระจกมาเด้อเยอะฆ่าไอ้ก้าวเฉย
คือเดินมาเจอด้วยกันแท้ๆไม่ฆ่ากูเฉยเลยไอ้เหี้ย
เปลี่ยนชิบหาย
หลอกนะไอ้สัสดูดิดูดิ ไอ้เหี้ยยืนอยู่ด้วยกันแท้ๆไม่ฆ่ากูเฉยเลย
หัวไอ้เหี้ย
อีนี่อยากฆ่าคนเฉยๆแหละไม่สนว่าเป็นใครด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูเริ่มหาแต่โอเลย
อยู่ต้องนาน
ศพกำลังหาเลยอ่ะ
อยู่ตั้งนานไม่ไม่ฆ่าไอโอเลยนะพอคนอื่นเขาเดินมาปาดลงเป็นสัตว์กูเฉยเลยกูงงหาย ไอ้เหี้ยเดินมาเจอมันด้วยกันเลย
ไอแมน
สวัสดีครับ
เจอศพตรงไหนครับ
กูเดินกูเดินออกมาใช่ไหมตรงตรงลานนะสัตว์เดินออกมาไอ้เหี้ยตัวเหี้ยแดงๆนี่
ไอโอโดนปาร์ตี้
คุณไปเดินผ่านใครมาครับ
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
ผมไม่รู้
เดินผ่านใครมา
ไปสูบลูกโป่งมาเหรอ โป่งมา
ผมไม่รู้
ไปเดินผ่านใครมา
กูเดินผ่านใครวะเฉลยกูที
ไอ้มึงเดิน
มึงต้องรู้ดิมึงเดินผ่านใครมาบ้าง มึงไปเดินผ่านใครมา
ก็กูไม่เดินผ่านใครอ่ะก็กูไม่ดี
เกมอะไม่ใช่ต้นเกมอะ
ฉันไม่ผิด ก็ไอปออ่ะมันมายืนอยู่ข้างๆกูแล้วกูก็แค่กด spacebar แค่นั้นเองอะ
เฮ้ยไอหมอนี่โดโดไอเปรตเนี่ย อย่าไปหลงคำเชื่อ
โดนเหรอ
อัดแล้วแค่นั้นแหละไอ้สัส
ไม่เจอศพที่ไหนเนี่ยมันไม่น่าเป็นเป็ดเองละทีเนี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยกลัวผิดคนไว้สัตว์
อ่าเรียบร้อย
ไปแล้วมั้ง
ว่ามีคนตาย
ยังมีคนคิดว่าเป็นกูอยู่
กระจายกันจัง
เออกูมีอะไรกูเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เหี้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
แป๊บนึงนะ
ใครมันนัวโดนนะ
เอาเฮ้ย
เกลียดอะไรเนี่ย What the fuck is it?
เอ้ยครูดาวกินมันไวขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้สัตว์กูนึกว่ามันรออีกพักหนึ่งไอ้เหี้ยกูก็ยืนมองไปกับมันเลยสัตว์
มีปืนกันเลย
ไอ้เหี้ยคนหนึ่งปาดอีกหนึ่งแก้แค้นไอ้สัตว์ล้างแค้นซัดต่อไอ้นั่นแต่เพลยิงวัดต่อฟัก เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย นะอย่านะ โอ้มึงซวบกูแน่ไอ้สัตว์อย่า กินศพสินะมึง
ไอ้เหี้ยทำไมตัวมึงเป็นงั้นนะ ไอ้เหี้ยทำไงวะโอเค
ใช้เมาส์เดินไง
ตะหมอเดิน
เรียบ
อย่านะติมอย่ามาอย่ามาโยนศพให้กันนะ
ไม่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 ใช่แคนาเดียนไม่ใช่แคนาเดียน
อย่ามาโยนศพให้กันนะ
ไม่ใช่แคนาเดียน เพราะ
มึงเป็นใคร
ศพศพใครนะ
คือกูก็เดินช้าๆกูอยู่เลยติม
กรุณาบอกโรมาระหว่างคุณผอคุณเอาหน่อย
อย่างนี้
ผมเป็นแคนาเดียน
ฮะ
ใช่เปล่า
ผมเป็นแคนาเดียน
อุ้ยขอโทษไอ้เหี้ย
แจ้ง report
กูกดไปแล้ว
ไอ้นี่เร็วซะด้วย
ไอ้เหี้ยมือลั่น
แล้วทำไมต้องรีบ report อ่ะ
มันจะโยนให้กูแล้วไงล่ะ
มึงมาโยนให้กู มึงแคนาเดียนปลอมเพื่อน
ตุย กูว่าแคนาเดียน
อีกอะ
ไอติม
แคนาเดีย
อ่า
แคนาเดียนปลอม
อ่า
อ่า
เจอเป็นศพครับ
ใช่หรือเปล่า
ก่อนแล้วมันแคนาเดียนปลอม ใช่มันเป็นเหยี่ยวไงมันโดนฆ่า
แล้วใครฆ่าล่ะ
ไอโอวนไว้
ผมก็ไม่รู้รู้แต่ว่าแคนาเดียนปลอมครับเจอเป็นตัวเลย
เจอเป็นตัวอย่างนั้นเหรอ
ก็มันฆ่าศพแรกยัดกูไงเพื่อนมันพยายามจะยัดกู
ดูมีมูล
ไอ้เหี้ยหัวคิดไม่ทันละกูโหวตไปแล้วอะ
กูก็ไม่รู้อ่ะกูยังไม่รู้เลย กูจะทำไงดี
อ้าว
เย่
อ้าวแคนาเดียนปลอม
bye bye เนาะ
แบบ
เอาละเหลือคนเดียวใช่ไหม
กูยังไม่รู้หรอก
มีศพรอปาดกูดิโอ้
เออรอปาดมึงอยู่ไอ้เหี้ย
หนูตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะโดนสักทีปาดกูทีฆาตกรนะชอบว่ะปาดฉันทีเถอะขอร้องแหละ What?
ใครจะเดินมาปาดผมเมื่อกี้
เอ้าเอาวะ
ไอ้น็อต
แสดงว่าเกมนี้มีอีแรง
ไม่รู้อ่ะ
หาศพไม่เจอครับ
ไอ้เฮียกูกำลังจะ
ออกไปแล้ว
กูกำลังจะกดกระดิ่งไง
ก็อีแรงมีแรงมีแรงมี
กูจะบอกว่าถ้าใครเจอศพอะสามารถตรวจได้แค่นั้นแหละ
ไม่เจอหรอกโดนแรงแดกไปแล้ว
อืมโดนแรงแดกไปแล้ว
เออว่ะเป็นไปได้ว่ะ
เพราะว่า
กู
มันเงียบมาก
เพราะว่ามันหาศพไม่เจอมึงถึงกดกระดิ่งหรือเปล่าวะ น่าสงสัยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วกูรู้แล้วว่าใครจะจะปาดกูแต่ปาดไม่ทัน
ไปเราก็พูดมาสิ
หมอนี่สีเข้มนักนะ
เอาคนไหนวะเข้ม
เอ้า
เหี้ยไอ้เข้มมันตายด้วยเหรอดำๆอ่ะ
น้อง มึงไปเวรู้เยอะกันแล้วอ่ะ เฮ้ย อันนั้นน่ะแน่ มันเป็นสองคนเลยนะคนหนึ่งปาดคนหนึ่งกินเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ถ้าทำงานก็ที่
เออทำงานไม่ดีวะ
เอาเลยโอ้
เอาเลย ปาดดิปาดดิ เอาละ
เฮ้ย เอ้าทำไมไอ้โปเป็นคนตายอ่ะ
ไอโอแม่งปาดเลยมัน
เฮ้ย
นี่แกกำลังลากศพ
กู
อีกแล้วอย่าง
กู กูเป็นสารเตี้ย
ก็บอกเอ้ย เดินตามกันเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยโปมันท้า
เฮ้ยเอาเลยแบบอยากเหลืออะไรเงี้ย
ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วผมต่างหากที่เป็นเนี่ย
เอาเหรองั้นกูเป็นนักแปลงร่างแล้วกันไอ้สัตว์
<laughs> ยอมรับมาแล้วสินะ เอาล่ะได้เวลากำจัดศพ โอดมันออกไปซะ
แล้วเหลือแต่คนดีๆไว้
คนดีๆไว้
ที่จริงแล้วผมนะเป็นซีเรียสต่างหาก เอา
เอา
ฮะ
เอา
เอาแล้วใครโหวตกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เอา เอา
อ่าเรียบร้อย
โคตรมันไอ้เหี้ย
อ่าเรียบร้อย
เป็นรูอะไร
กี่ quest ตรงไหนนะ ห้องพยาบาล ห้องพยาบาลใช่ไหม โอ้พยาบาลเสร็จแล้ว
ไม่ได้เป็น
อุ้ย
ไอชิโป
What
เฮีย
นี่ไง
คนน้อยเกินน่ะแล้วสรุปไอ้กองโตตายได้ไงอ่ะ
Dueling โดโดคืออะไรวะ
กูเองแหละ
คืออะไร
ก็คือมันให้
ต้องทำ quest ไปฆ่าโดโด้ตัวถ้าเหลือแค่โดโด้ตัวเดียว
ดีปะ
มีคนตายด้วยเหรอ
ไอ้ก้าว
อะไร อะไร
มึงเป็นนักกายร่างสินะ
อะไรกูเดินมาเจอไอโอก่อนขึ้นไปห้องบัลลังก์
ศพอยู่ห้อง
เฮ้ยโกหกไม่เนียนนะ
มึงกายร่างเป็น
ศพอยู่ห้องไหน
พูดออกมา
ใครแจ้งมา
จะยอมรับหรอกไอติมมึงพูดมาเลยดีกว่า
มึ นั่นแหละไอติมคุณเดียเขาบอกผมว่า
ศพอยู่ที่ไหนอะ
นาเดียน
ไอติมศพอยู่ห้องไหน
ใครฆ่าใครฆ่าไอเดีย
ศพอยู่ที่
ไอเดียไม่รอด
ห้องอะไรวะ
เพื่อนเดียกูเพื่อนเดียต้องได้รับความเป็นธรรมเว้ย
ข้างบนแท่นบูชาห้องอะไรวะมัน
ไงเนี่ยไอติมหรือเปล่า
อ๋อ
คุณเดียเขา
ใครได้ยินบ้าง
ผมว่าเขาเป็นแคนนาเดียนคนที่ report เขาก็คือคือเป็ดใหญ่
โอ้ย
ชัด
ไป
ชัด
ชัดเลยไอติมไอติม
ชัด ชัด
ไอติม
งั้นชัดละ
ไอติม
ไป
เดี๋ยวไอ้สัตว์
ก็รู้
ชัด
ถ้าถ้าไอติมไม่ใช่เดี๋ยวกูยิงไอ้ก้าวเอง
จัดไปตูนกูอยู่กับมึง
เป็นแค่ห่านธรรมดา
ผมก็ยิงคุณอยู่ดี
กายร่างต่อหน้ากูเลย
แล้ว แล้วเพื่อนกูเป็นมือปืนมีนายแค่นั้นแหละ
เออไอ้เหี้ยหลังดีโอสยาม
มือปืน
โอ้ยเหี้ยเอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกรอบเลย
ขอให้โชคดี
เฮ้ยเมื่อกี้เราอยู่ในจุดตั้งหลายคนแล้วบอกว่าใครเป็นวะ
ไอ้เต้ยมึงเดินกับกูเลยไปหาล่าเหยื่อดีกว่าวะ